สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ ตุ๊กตาจะชวนเพื่อนๆไปชมสวนครัวบ้านตุ๊กตานะคะ
ตุ๊กตาจะพาเพื่อนๆมาชม มะละกอต้นใหม่นะคะ ต้นไม่ค่อยสูงมากหรอกค่ะ แต่ลูกดกมากเลย น่าจะพร้อมกินได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ตุ๊กตาก็จะพาเพื่อนๆมาชมสับปะรดนะคะ ตอนนี้นะติดลูกหนึ่งลูกค่ะ ท่าทางก็น่าจะลูกใหญ่อยู่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ตุ๊กตาปลูกแบบธรรมชาติเลยค่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เขาออกธรรมชาติ ออกแค่หน่อเดียวเองค่ะเพื่อนๆ หน่ออื่นยังไม่ได้ออก กล้วยน้ำว้าก็จะติดแล้งหน่อยค่ะเพื่อนๆ แต่ก็พอให้ได้กินนะคะ น่าจะใกล้ๆตัดได้แล้วค่ะ กระปุกลุกเลย เพื่อนๆมาดูกล้วยเล็บมือนางด้วยค่ะ เครือนี้ก็เป็นเครือใหญ่ อีกเครือหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆ ก่อนหน้านั้นตุ๊กตาก็ทำคลิปตัดกล้วยเล็บมือนางไปคลิปหนึ่งแล้วนะคะ อันนั้นจะเป็นต้นแรกที่เครือใหญ่ อันนี้ก็จะต้นที่สองนะคะ ที่เครือใหญ่ขนาดนี้ ต้นงามค่ะเพื่อนๆ อันนี้ตุ๊กตาปลูกก็ไม่ค่อยได้ดูแลเลยนะคะเพื่อนๆ ปล่อยทิ้งเขาเลยค่ะ แต่ก็ได้เครือใหญ่นะคะ คุ้มอยู่ค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็น กระชายนะคะ เอาหัวที่เราซื้อมาเก่าๆมาฝังไว้ค่ะ งามมากเลย สำหรับข้าวโพดนะคะเพื่อนๆ ก็กินได้แล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตุ๊กตาจะมาเก็บกับโฮเลค่ะ อันนี้นะคะใช้เวลาแค่2 เดือนเองค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นที่ร่มนะคะ ไม่ค่อยโดนแดดก็ ผลผลิตก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็พอให้ได้กินนะคะ ปกติฝักเขาจะใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ที่ดีที่สุดก็คือใช้เวลาแค่2 เดือนเราก็ กินได้แล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาตามโฮเลเก็บข้าวโพดกันค่ะ อันนี้จะเป็นมะเขือเปราะนะคะเพื่อนๆ ต้นกำลังงามเลยค่ะ ออกดอก ต้นนี้ติดลูกแล้วค่ะ เดี๋ยวตุ๊กตาจะเก็บไปทำอาหารนะคะ ลูกดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ปกติมะเขือบ้านเราปลูกนี่ ก็จะได้กิน โอ้ยน่าจะ5 เดือน คือ5 เดือนน่าจะได้นะคะเพื่อนๆ ตุ๊กตาเคยกินก็คือนานมาก โอ้ ต้นนี้ลูกใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ตุ๊กตาต้องเก็บแล้วค่ะ งามมากเลยค่ะ ขนาดแล้งๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะละกอคลิปก่อนหน้านั้นตุ๊กตาก็ให้เพื่อนๆได้ชมกันไปแล้วนะคะ ตอนที่โฮเลปลูกใหม่ๆนะคะ ตอนนี้นะคะ โตวัยรุ่นแล้วค่ะ <laughs> เป็นพุ่มงามเลย ก็มีมะเขือ ติดลูกทุกต้นเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวตุ๊กตาก็ต้องเก็บแล้วค่ะ ลูกกำลังน่ากินเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นรุ่นแรกนะคะ ที่เราปลูกแบบว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะเพื่อนๆ หมายว่าบ้านตุ๊กตานะคะ จะเอาเศษอาหารสดนะคะ มาฝังไว้ประจำนะคะ โอ้โห ลูกใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้กำลังกินค่ะ
สำหรับที่ตุ๊กตาบอกว่าปลูกแล้วไม่ได้ดูแลนะคะ คือเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะเพื่อนๆ โฮเรซังก็จะคอยรดน้ำให้ค่ะ
วันนี้เราได้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ตุ๊กตาก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่มาชมสวนบ้านตุ๊กตานะคะ แล้วก็มาเก็บมะเขือเป็นเพื่อนตุ๊กตานะคะสำหรับคลิปนี้ตุ๊กตาก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ